อง เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่านทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ตอนนี้แอดมินได้ขึ้นไลฟ์สดไว้ ในงานคริสต์มาสดาวแห่ดาว ของจังหวัดนครพนม <coughs> ครับผมตอนนี้ก็มาชม ไฟดาวไปด้วยกันครับพี่น้อง ครับท่านที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาชมในการแห่ดาว ของทางจังหวัดนครพนม <coughs> วันนี้ขึ้นไลฟ์สดให้พี่น้อง ได้ทักทายกันเข้ามาครับพี่น้อง ที่จังหวัดนครพนมตอนนี้ก็แอดมินได้ขึ้นตั้งไลฟ์สดไว้ <coughs> ทั้งถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ ขึ้นไลฟ์สดไว้ให้พี่น้องเข้ามาทักทายกันด้วย ครับสำหรับในค่ำคืนนี้ค่ำคืนที่ สวยงาม ไฟแสงสีของ ดาวครับผม ชมขบวนการขบวนแห่ดาวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ก็ <coughs> อยู่ในห้วงของ การแห่ดาว ของจังหวัดนครพนม และแอดมินจะแพนกล้องไป ขบวนดาวต่างๆ <coughs> ครับพี่น้องเข้าเข้ามาทักทายกันด้วย เอ่อ ตอนนี้ก็แอดมินขึ้นไลฟ์สดไว้ ในการ แห่ดาว
ดาวนี้ความหมายของมัน
ดาวคือดาว
ไปดูที่โบสถ์เนาะ
ตอนนี้แอดมินก็ได้แผ่นกล้องไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมได้เห็น ไปด้วยกันตอนนี้ขึ้นไลฟ์ <coughs> ไลฟ์สดไว้ให้พี่น้อง เอ่อได้ชมในการ ขบวนแห่ดาวของจังหวัดนครพนมครับผมเทศบาลเมืองนครพนม <coughs> แอดมินได้มีโอกาสเข้ามาก็มาขึ้นไลฟ์สดไว้ให้พี่น้องได้เห็นได้ชมไปด้วยกัน ครับผม <coughs> ตอนนี้วันนี้วันเสาร์ เอ่อเอ่อพรุ่งพรุ่งนี้วันเสาร์ก็ขึ้นไลฟ์อีกที วันนี้เป็นวันศุกร์ อ๋อวันนี้วันเสาร์เนาะโอเคโอเค ครับผม อ๋อแอดมินก็อยากหลงนิดหนึ่ง <coughs> ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้บรรยากาศ เอ่อริมฝั่งโขง เพราะว่าแอดมินได้ขึ้นไลฟ์สดไว้ เอ่อตรงที่ เอ่อ วันนี้เพิ่น ทางจังหวัดนครพนม เทศบาลเมืองนครพนมได้มีการแห่ดาว ก็เลยมาขึ้นไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมได้เห็นไปด้วยกัน <coughs> ขบวนแห่ ของ เอ่อในการแห่ดาวก็ได้ผ่านพ้น ผ่านหน้าแอดมินไปแล้ว ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามที่ช่อง ของแอดมินด้วยเพราะว่าแอดมินทำเป็นคลิป ให้พี่น้องได้ ชมอีกทีเพราะว่าตอนนี้ก็ แอดมินก็ขึ้นไลฟ์สดไว้ บรรยากาศ ใน ช่วง ริมโขงบรรยากาศตรงริมโขงวันนี้อากาศสดชื่นดีมาก ตรงบริเวณที่แอดมิน ขึ้นไลฟ์สดก็ มีสถานที่ออกกำลังกายด้วยพี่น้อง ตอนนี้แอดมินก็ ถ่ายเป็นคลิปไว้อยู่ เดี๋ยวค่อย ไปลงในช่องอีกที ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่ ติดตามในช่องของเรา กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย เพื่อแอดมินจะได้มีกำลังใจมาทำคลิป ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกัน ต่อไป ครับผมตอนนี้ขึ้นไลฟ์สดไว้ ก็อีก <coughs> อีกไม่นานเดี๋ยวแอดมินก็ ลงไลฟ์สดค่อยไปต่อที่บ้านอีกที ตอนนี้แอดมิน กำลังจะเดินทาง เข้าในตัวบ้าน <coughs> ก็ ค่อยไปขึ้นไลฟ์สดอีกทีถ้าแอดมิน กลับถึงบ้านแล้ว ครับผม ผู้คนก็ หลั่งไหลเข้ามาตอนที่แห่ดาว <coughs> ตอนนี้ขบวนแห่ดาวก็เคลื่อนตัวไปแล้ว ครับ แอดมินก็จะได้เดินทางกลับบ้าน เพราะว่าแอดมิน เข้ามา ในตัวจังหวัดก็เลยมา <coughs> ถ่ายคลิป เป็นคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมได้เห็นไปด้วยกัน ครับผม <coughs> ครับคุณสมศักดิ์เนาะ วันนี้ก็ทักทายครับผมบรรยากาศดีมากๆเลยอยู่ในตัว เมืองนครพนม ตอนนี้อากาศเย็น ชมแม่น้ำโขงแล้วก็ฝั่งลาวครับผม พอดีแอดมินเข้ามาในตัวจังหวัดก็มาขึ้นไลฟ์สดไว้ ใน <coughs> ในงาน เทศกาลแห่ดาว ของเมืองนครพนม ครับผม คุณสมศักดิ์ อ๋ออยู่อยู่ที่ไหนสวยจังครับผมตอนนี้ก็ อยู่ที่ในตัวจังหวัดนครพนมครับผมตอนนี้จะเป็นที่ เอ่อที่พักผ่อนออกกำลังกายของ แม่น้ำโขงครับผม เอ่อที่จังหวัดนครพนมครับ สวยครับผม สวยงาม ครับบรรยากาศในยามค่ำคืน ที่แอดมินได้ขึ้นไลฟ์สดไว้เมื่อก่อนแอดมินจะ อยู่ที่บ้าน <coughs> ก็ จะ แพนกล้องไปให้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามในช่องของแอดมิน ก็ คุณสมศักดิ์ก็ไปรอดูที่เป็นคลิปที่ถ่ายเป็นคลิป เพราะว่าแอดมินตอนนี้ก็ตั้งกล้องไว้ถ่าย ถ่ายเป็นคลิปให้พี่น้องได้เห็น ครับผม ครับอันนี้ก็อยู่จังหวัดนครพนมครับผม วันนี้ก็วันแห่ดาวคริสต์มาส เพราะว่า <coughs> เอ่ออยู่ในตัวจังหวัด เมื่อคืนนี้ก็มีวงดนตรีที่ลานพญานาคครับผม ถ้าคุณสมศักดิ์ถ้ามีโอกาสก็เข้ามาเที่ยวได้เลย ที่จังหวัดนครพนมครับ <coughs> ครับตอนนี้ก็จะขอ เอ่อ ลงไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อน ค่อยไปเจอกันที่บ้านครับผม อ๋อครับ ครับผมครับบ๊ายบายครับผม วันนี้ก็ ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วย ขอให้ร่ำรวยเงินทอง นึกคิดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมคงมาตรปรารถนาทุกประการ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ขึ้นมาให้ได้เงินแสน แบมือมาให้ได้แก้วมณีโชติ โทษร้ายอย่ามาพาน มารร้ายอย่ามาเบียดเบียนครับผม ครับ ท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ในค่ำคืนนี้ ถ้าแอดมินกลับถึงบ้านแล้วก็ถ้าไม่ดึกก็จะขึ้นไลฟ์สดอีกที ทักทายกับพี่น้องอีกที ครับผมบ๊ายบายครับผม เจอกันพรุ่งนี้วันเสาร์ เออวันอาทิตย์อีกที เพราะว่าแอดมินจะขึ้นไลฟ์สดไว้ที่บ้านครับผม ครับ ก็สำหรับ ค่ำคืนนี้ก็บ๊ายบายครับผม